進みましょう。はあ、幽林の力で。とっ。を迎えるために、無に帰れ、無に帰れ。
Jinhsi เป็นตัวละครที่ damage แรงและเล่นง่ายมากๆ ตัวละครตัวนี้ที่กลุ่มดาวศูนย์สามารถ burst damage ได้ราวๆ สองแสน โดยที่วิธีการเล่นของเขานั้นเรียบง่ายและเข้าใจง่ายสุดๆ วิธีการเล่นตัวละครตัวนี้เพื่อนๆเพียงแค่สังเกตหลอด circuit บนหลอดเลือดของตัวละครตัวนี้ครับ ถ้ามันเต็มก็แปลว่านั่นแหละคือจุดที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ทำ damage ได้รุนแรงมากที่สุด แล้วต้องทำยังไงล่ะให้ไอ้หลอดนั้นน่ะมันเต็มไวๆง่ายมากๆเพื่อนๆ แค่เราเอาตัวละครที่สามารถทำ damage จากนอกสนามมาเล่นด้วยกันกับ Jinhsi แค่นี้ก็จะเป็นการเติม stack หรือว่าเป็นการปั๊มพลังงานลำแสงมังกรให้กับมังกรแล้วครับผม ตัวเลือกเนี่ยมี choice ให้เลือกอย่างแบบยินหลิน หรือว่าจะเป็นหยวนหวู อย่างตัวพี่แว่นผมแดงเองก็เล่นได้เหมือนกันครับ ตัวละครเหล่านี้จึงเป็น choice แรกๆที่เราจะเอามาเติม stack ลำแสงมังกรให้กับ Jinhsi ครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆจะเลือกตัว heal อย่างเวอร์ดีน่าเองก็ดีมากๆ เพราะว่าเขานั้นมีการช่วยทำ damage หน่อยๆ มีการแปะลากไม้ใส่มอนด้วย มันก็เป็นการช่วยเติม stack เหมือนกัน คือ Jinhsi โจมตีหรือว่าเพื่อนๆโจมตีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการปั๊ม stack ไปเรื่อยๆครับ ใครมียินหลินเอายินหลินมาเล่น หรือใครมีหยวนหวูก็เอาหยวนหวูมาเล่น ถ้าคนมีพี่แว่นก็เลือกพี่แว่นมาเล่น เฮ้ย หลายๆตัวมาเล่นด้วยกันได้ว่ะ แล้วทีนี้เราจะเลือกตัวไหนดีให้เหมาะกับ Jinhsi มากที่สุดครับ จริงๆมันมี combo combo หนึ่งด้วยคือเป็น combo ระเบิดเกาะมอนหรือ combo break นะครับ
私からあまり離れないように。
เพื่อนๆสามารถเอาซันหัวมาเล่นกับหยวนหวูแล้วก็เล่นกับ Jinhsi ได้ แต่ผมขอเอา main หลักๆที่เล่นกับ Jinhsi เด่นๆก่อน นั่นก็คือ สาม ตัวที่ผมได้เกริ่นมาก่อนหน้านี้ ประกอบไปด้วยยินหลิน หยวนหวู และพี่แว่นครับ และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ Jinhsi เข้าสู่โหมดมังกรได้เรื่อยๆ ไม่หลุดโหมดมังกรเลย เพื่อนๆควรมีตัวละครในทีมที่มีความสามารถทำให้ Intro Outro ของตัวเองนั้นเต็มได้ไวๆ ผมยกตัวอย่างอย่างเวอร์ดิน่า เวอร์ดิน่านั้นเป็นตัวละครที่กด skill กดท่าไม้ตายหรือ combo ราวๆสี่ถึงราวๆหกวิอ่ะแป๊บเดียวอ่ะก็คือคอนเซตโตหรือว่า intro outro มันเต็มแล้วครับ พอมันเต็มอ่ะมันสามารถที่จะสลับ Jinhsi เข้ามาในโหมดมังกรแล้วกด อี อี ทำ damage ต่อได้เลย อันนี้ก็จะเชียร์ว่าหาพวกตัวอย่างเงี้ยมาเล่นด้วยกัน โดยที่เราจะแบ่งหน้าที่ตัวละครในทีมตามนี้ครับ Jinhsi เป็นตัวละคร main ดี พี เอส แล้วยินหลินเป็นตัวละคร sub ดี พี เอส และเป็นตัวละครที่ช่วยปั๊ม stack ลำแสงมังกรให้กับ Jinhsi เวอร์ดิน่าเป็นตัวละครที่ intro outro เต็มวัยก็ทำให้สามารถให้ jinhsi นั้นเข้าสู่โหมดมังกรได้เรื่อยๆ ที่สำคัญเวอร์ดิน่าเป็นตัว heal แล้วก็เป็นตัว buff ด้วย วิธีการเล่นจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมี slow ให้ดูอีกทีนึง อันนี้เอาเป็น concept ก่อนเนาะคือใน rotation แรกเราจะยังไม่มี intro outro มาเล่น เพื่อนๆสามารถโจมตีปกติ สี่ ครั้งแล้วกด E สอง ครั้งก่อนได้ ทีนี้สำหรับยินหลินครับกดท่าไม้ตายแล้วกด E สอง ครั้ง หนึ่ง สองเวอร์ดิน่าก็กดท่าไม้ตายเหมือนกัน แล้วทีนี้นะครับตัวของ jinhsi จะทำการ burst damage เพื่อเก็บ stack ก่อน ตอนแรกๆมันจะยังไม่แรงนะ มันจะค่อยๆเก็บ stack ไปเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยพอเรา set up ให้เพื่อนๆของเรา intro outro หรือว่า concerto skill เนี่ยมันเต็มพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ก็เตรียม buff ได้เลยเวอร์ดิน่า buff อ่ะยินหลิน buff นะครับ แล้วทีนี้ก็มาที่ตัวของ jinhsi แล้วก็ทำ damage เดี๋ยวคอยดู damage นะครับ พอเรา buff ครบแล้วอ่ะนี่เนาะเราก็จะทำการ burst ท่าไม้ตายไปก่อนครับ burst โป้งเห็นปะเก้าหมื่นสองพัน แล้วก็กด E ทีหนึ่งครับ burst โป้ง สองแสนหนึ่งหมื่น เนี่ยโคตรแรงนี่คือกลุ่มดาวศูนย์นะครับ แล้วยินหลินนะถ้าไม่ตายจะวนกลับมาพอดี แล้วเราจะเล่นแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆ เห็นปะเราก็ทำการเก็บ intro outro ใหม่นะครับเอาเวอร์ดิน่ามา แล้วก็ยินหลินเนี่ยเราต้องแปะสายฟ้าไว้ด้วยนะ ถ้าเราแปะสายฟ้าไว้มันจะเป็นการเติม stack ให้กับ jinhsi ครับอ่ะพอ stack สายฟ้าพร้อมปุ๊บ แล้วก็วนมาที่ jinhsi ครับ jinhsi ก็กด E สอง ครั้งปาบปาบแล้วก็ตีปกติ สี่ ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าทีนี้ก็ทำการ burst ออกไป แล้วรอดู damage นะครับ ดูนะ burst โป้งสองแสนเห็นปะมันจะแบบยิง สองแสน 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 อยู่แบบนี้ แล้วถ้าไม่ตายยินหลินก็จะวนกลับมาแล้ววนแบบนี้ไปเรื่อยๆ มา slow slow แบบช้าๆกัน คือการ start rotation อ่ะ จริงๆ มันไม่ได้ซีเรียส เพื่อนๆ สามารถเล่นได้ สอง แบบ จะเล่นแบบให้เวอร์ดิน่านั้นมาเก็บ intro outro ให้เต็มก่อนก็ได้ หรือจะสตาร์ทแบบผมก็ได้ครับ ก็คือให้ jinhsi นั้นทำการโจมตีปกติ สี่ ครั้งเพื่อเข้าสู่โหมดมังกร อ่ะสอง สาม สี่ พอ สี่ แล้วเข้าโหมดมังกรครับ กด E ทีนี้เราจะกด E สอง ครั้งนะครับ พอกด E สอง ครั้งอ่ะ เราก็จะเตรียมสลับตัว combo ได้เลย ไอ้ส่วน Echo Skill อ่ะเพื่อนๆจะกดตอนไหนก็ได้ไม่ได้ซีเรียสเนาะ ทีนี้เรา burst จากท่าไม้ตายของยินหลินครับ แล้วมันก็จะเป็นการเก็บ Intro Outro ทั้งยินหลินทั้งเวอร์ดิน่าด้วย แล้วก็ทั้งตัวของ jinhsi ด้วยมันจะ combo ด้วยกัน แล้วกด E สอง ครั้งนะครับยินหลินทีนี้มาที่เวอร์ดิน่าครับ กด E Q Q E ได้เลย เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเพื่อ set up combo กัน ระหว่างนี้ก็ให้ตัว jinhsi นะครับทำ damage ไปก่อนได้เลย ตอนแรกๆ อย่างที่บอกไปว่ามันจะยังไม่แรง เพราะว่าเราจะค่อยๆเก็บ stack เข้าไปเรื่อยๆ พอเราเก็บ stack ผ่าน phase นี้แล้วอ่ะ มันจะเป็น phase ที่มันเสถียรแล้วครับ ในช่วงจังหวะนี้เพื่อนๆ สามารถที่จะเก็บ intro outro ให้กับเวอร์ดิน่าแล้วก็เก็บให้กับยินหลินได้ครับเวอร์ดิน่าเก็บครบแล้วก็ buff ทีม ทีนี้ยินหลินนะครับทำการแปะ mark สายฟ้าและกดนกเพื่อ buff แล้วเนี่ยเราจะเริ่ม rotation แล้วคือกด E สอง ครั้ง และโจมตีปกติ สี่ ครั้ง อ่านะครับ ตีปกติไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ทีเนี้ย rotation นี้ก็คือเราจะทำการกดท่าไม้ตาย เพื่อทำการ burst ดอกแรกนะครับ อ่าพอเราเก็บ stack มังกรครบแล้วเนาะ ถ้าไม่ตายนะครับ กดไปกด Q ไปทำ damage นะครับ โป้ง เก้าหมื่นสองพัน โอ้โห ดาวศูนย์นี่ยังอัพยังไม่เต็มเลยนะ และกด E ต่อเลยครับ พอกด E ต่อก็ทำการ burst ไปโป้งนะครับ สองแสนหนึ่ง เพื่อนๆสามารถเล่นวนแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลย แล้วสลับมาที่ยินหลินเห็นปะยินหลินก็ถ้าไม่ตายจะวนกลับมาพอดี มันจะ smooth แล้วก็วนไปแบบ flow flow ได้เลยครับ ยินหลินก็ทำการกด E สองทีสลับมาที่เวอร์ดิน่าแล้วก็เวอร์ดิน่านั้นก็จะท่าไม่ตายวนกลับมา พอวนกลับมาแล้วเวอร์ดิน่าก็จะทำการปั๊ม intro outro ตัวเองนะครับ หรือว่า Concerto skill เนี่ยพอมันเต็มแล้วสลับมาที่ยินหลินอ่ะยินหลินได้รับ buff มาแล้ว ทีนี้ยินหลินก็ทำการแปะ mark ใส่ แล้วก็กดนกเพื่อทำการ buff ต่อนะครับ พอเรากดนกแล้วเราสลับมาแล้วก็เริ่ม rotation อีกเหมือนเดิมกด E สอง ครั้ง E ครั้งที่หนึ่งอ่าเราจะอยู่ในโหมดมังกรตลอดเลยนะ แล้วก็กด E ครั้งที่ สอง คือถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นแล้วมันหลุดจากโหมดมังกรนะแปลว่า combo ของเพื่อนๆนะยังไม่ smooth เราต้องอยู่ในโหมดมังกรตลอดหรือว่าเราต้องบินอยู่ลอยอยู่แบบนี้ตลอดครับ ทีเนี้ยเราตีปกติ สี่ ครั้ง ถ้าจังหวะนี้มีท่าไม่ตาย burst ไปเลย แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรกด E แล้วก็ทำการ burst ไปแล้วก็วนใหม่ก็ได้ครับ เพราะถ้าเกิดเราจะ burst ได้ทุกๆ rotation มันต้องฟื้นฟูพลังงานราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ อ่ะแล้วก็สลับมาที่ยินหลิน เห็นปะถ้าไม่ตายยินหลินก็จะวนกลับมาพอดีเลย มันก็จะเล่นแบบเนี้ยแบบเนี้ยจนมอนตายครับ ซึ่งมันเป็น combo ที่มันแรงมากๆ แล้ว stack ของ jinhsi ก็จะเต็มอยู่ตลอดเวลา ถ้าเพื่อนๆไม่มีหยินหลินก็สามารถเลือกหยวนหวูมาเล่นด้วยกันได้ ข้อดีของหยวนหวูคือมีแค่ดาวศูนย์แล้วปั้นมาเล่นได้เลย ในบรรดาตัวละครที่เล่นกับหยินหลินทั้งหมดหยวนหวูเป็นตัวละครที่เล่นง่ายที่สุดแล้วครับ เพราะว่าหยวนหวูอ่ะแค่กดปักเสาแล้วก็สลับออก มีท่าไม่ตายก็กดท่าไม่ตาย ไม่มีก็ไม่ต้องกด เน้นการแค่ปักเสาแค่นั้นเอง มันเลยมีความที่แบบ easy มาก ๆ เพราะว่าการปักเสาของหยวนหวูมันจะทำให้เติม stack ให้กับ jinhsi ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราทำการ set up combo นะครับ ก็คือผมเก็บ Intro Outro ของเวอร์ดิน่าก่อนอ่ะพอเต็มแล้วก็สลับมาที่ตัวของ jinhsi ได้เลย อันเนี้ย เนื่องจากตัวของหยุนหวูอ่ะตัวของ Concerto Skill หรือว่า Intro Outro เขามันเต็มช้า พอมันเต็มช้าเราเลยเน้นจากเวอร์ดิน่าเป็นหลักได้เลยนะครับอ่า burst ไปแสนแปดแล้วทีนี้ก็เล่นหยุนหวูเลยอ่ะเนี่ยเล่นแค่นี้ปักเสา <laughs> แล้วก็สลับออกนะครับ แล้วพอถ้าเกิดเราจะมีตัวเอาโทของหยวนหวูใช่ไหมครับ พอเอาโทเราเต็มเราสามารถที่จะ buff นกแล้วสลับมาที่ jinhsi ต่อได้ แล้ว jinhsi ก็เล่นต่อเลย ก็จะวนๆไปแบบนี้กด E สอง ครั้ง ตีปกติ สี่ ครั้ง แล้วก็มีท่าไม่ตายก็กดไม่มีท่าไม่ตายก็ burst E ไปก็ได้ เอาดูนะครับ โป้งแสนแปดเห็นนะ stack ของ jinhsi อาจจะเต็มเรื่อยๆเลยจากการที่เสาของหยวนหวูมันทำ damage จากนอกสนามเรื่อยๆเรื่อยๆหยวนหวูเล่นแค่นี้เองนะครับ กดปักเสา มีท่าไม่ตายก็กดไม่มีก็ไม่ต้องกด แล้วก็เวอร์ดิน่าก็ทำการ buff ไปอ่ะแล้วก็สลับไปที่หยวนหวูต่อนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการ buff นกต่อเนาะพอเรา buff นกอ่ะก็วนกลับเหมือนเดิมนะครับกด E สอง ครั้งอ่า E ครั้งที่ สอง แล้วก็โจมตีปกติ สี่ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีท่าไม่ตายก็ burst ไปป้าม เจ็ดหมื่นหกพัน แล้วก็ skill E มาแล้วก็กดไปป้าม สองแสนหนึ่ง โห combo สองแสนได้เหมือนกัน นี่หยวนบูยังอัพไม่เต็มเลยนะ คือหยวนบูข้อดี ดาวศูนย์เล่นได้ แล้วก็ต่อให้ของมีไม่เยอะก็ยังเล่นได้อยู่ดีครับ เน้นให้มี stat ที่แบบไม่ตายก็พอแล้ว เอามาคอยปักเสาให้เรื่อยๆ หรือถ้าเกิดใน ไอ ดี ใครปั้นพี่แว่นมาอยู่แล้ว สามารถเลือกพี่แว่นมาเล่นได้ แต่พี่แว่นต้องเป็นดาวสี่หรือไม่ก็ดาวหกนะ ดาวสี่ของพี่แว่น ulti อยู่นานขึ้น มันช่วยเก็บ stack ให้กับ jinhsi ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นดาวศูนย์น่ะ มันเก็บ stack ได้ไม่ดีเท่ากับหยวนหวูนะ วิธีการเล่นคือหลักการเดียวกันเลยครับ ก็คือเรานั้นให้ jinhsi เข้าสู่โหมดมังกรก่อน แล้วทีเนี้ยให้พี่แว่นทำการกดท่าไม้ตาย อย่างที่บอกว่าท่าไม้ตายของเขาจะทำ damage จากนอกสนาม มันก็เป็นการเพิ่ม stack ลำแสงมังกรให้กับ jinhsi เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ในช่วง phase แรกอ่ะเราก็ burst ไปก่อนเพื่อทำการค่อยๆเริ่มเก็บ stack ไป ทีนี้นะครับ ตัวของพี่แว่น key สำคัญคือคุณต้องมีท่าไม้ตายวน ulti ได้ตลอดในทุกๆ rotation ถ้า ulti ไม่วนก็ไม่มีตัวช่วยปั๊ม stack นะอ่ะพอเรา buff ulti ไปแล้วนะครับ jinhsi เล่นเหมือนเดิมกด E สอง ครั้ง ตีปกติ สี่ ครั้ง แล้วก็กดท่าไม้ตายอ่ะแล้วก็ทีนี้กด skill E ไปนะครับ ก็จะเป็นการเล่นสอง burst เนาะนี่คือข้อดีของ jinhsi เพราะว่ามีสอง burst damage มันเลยเยอะมากๆอ่ะเมื่อกี้ burst ไป สองแสนนะครับ อันเนี้ยของพี่แว่นเนี่ยที่ผมเล่นให้เพื่อนๆดูยังเป็นดาวศูนย์อยู่นะ มันก็เลยจะมีจังหวะที่ท่าไม้ตายมันหมดไวนะครับ แต่ว่าผมอะลองเล่นวน rotation ให้ดูก่อน ถ้าเกิดใครมีพี่แว่นดาวสี่ปั้นมาเล่นได้ ยิ่งมีดาวหกเอาพี่แว่นมาเล่นเลย เพราะว่าดาวหกของพี่แว่นนั้นมี buff เอ ที เค ให้กับทั้งทีมทำให้ jinhsi นั้นแรงมากขึ้นไปอีกนะครับ combo เหมือนเดิมตลอดก็คือ E สอง ครั้งนะครับ ตีปกติสี่ครั้ง แล้วก็ burst นะพอ burst เสร็จแล้วก็สลับออกเอ้ยเห็นปะ burst ได้ สองแสนหนึ่ง เหมือนกันเลย อ่านี่แหละ ขอแค่พี่แว่นนั้นวนท่าไม้ตายได้ตลอดนะครับ ก็จะทำการปั๊ม stack เรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะระหว่างเนี้ยเห็นปะมันมีกระสุนไฟโจมตีไป stack ของ jinhsi ก็เด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้น เหมือนกับเสาสายฟ้าของหยวนวูอ่ะพอมันโจมตีมันก็เด้งเด้ง stack นะครับ หรือจะเป็นแบบ mark ของยินหลินก็เหมือนกันเนี่ยแหละพวกตัวละครตัวนี้เลยเป็นตัวละครที่เล่นด้วยกันแล้ว work มากๆครับ burst ไปอ่ะถ้าไม่ตายมาระ burst แล้วกด E burst นี่นะครับปั้มนะเห็นปะแบบเนี้ยเรื่อยๆเลย แล้วควรหยิบใครมาเล่นกับ jinhsi ถ้าเป็น number one เลยคือยินหลิน damage ทีมเยอะที่สุดครับ ถ้ามีพี่แว่นผมแดงดาวสี่ดาวหกโอเคด้วยพี่แว่น แต่ว่าถ้าเกิดพี่แว่นไม่ถึงดาวสี่เลือกหยวนหูครับ เพราะอย่างที่บอกว่าหยวนหูเป็นตัวละครแค่ดาวศูนย์แล้วเป็นตัวแจกฟรีด้วยมันเล่นได้แล้วลำดับถัดไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการบิวการปั้นตัวละครตัวนี้ว่าต้องปั้นอย่างไรให้เรานั้นทำ damage ได้แรงที่สุดครับ อันนี้จะเป็น jinhsi กลุ่มดาวศูนย์เลย แล้วก็ใช้เป็นอาวุธประจำตัวครับผม อ่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ jinhsi แรงเราต้อง balance stat ตัวละคร เอ่อ ตัวละครตัวนี้นะครับผมสำคัญมากๆเลยจากที่ผมได้ test มาคือ cri rate เวลามังกรพ่นแสงไม่ติด cri เหงาเศร้ามากๆ เบาเลย เพราะฉะนั้น cri rate ของตัวละครตัวนี้ขั้นต่ำจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากให้ cri มัน balance ออกมาดีๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้แบบว่า แปดสิบ เก้าสิบ หรือบางคนทำร้อยเลยก็จะดีมากๆ ลำดับถัดมาที่สำคัญคือการฟื้นฟูพลังงาน ฟื้นฟูพลังงานเนี่ยแล้วแต่ คือถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาแบบทุกๆ rotation ถ้าไม่ตายวนมาตลอด มันจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าฟื้นฟูของเพื่อนนั้นไม่ได้เยอะก็จริงๆไม่ต้องซีเรียสก็ได้ ก็อาจจะแบบสอง rotation burst ทีนึง สอง rotation burst ทีนึงก็ได้ แต่ถ้าเกิดใคร burst ได้ทุกรอบมันก็จะแรงกว่านั่นแหละนะครับ สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับการ balance ก็คือจะทำฟื้นฟูไว้ราวๆหนึ่งร้อยสามสิบหรือราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้นะครับ cri damage ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่เรานั้นจะทำได้ เพราะว่ายิ่ง cri damage เยอะเวลาติด cri มันก็จะแรงครับ ทีนี้เราถัดมาค่า เอ ที เค ก็เหมือนกันทำให้ได้มากที่สุดทำให้ได้เยอะที่สุด บางคนทำได้ สองพัน up up ไปเลยก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าเรามีออฟลองเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้เรื่องลำดับการอัพ skill อัพ circuit นำก่อน skill ตรงกลาง อัพอันเนี้ยนำอย่างแรกเลยนะครับ ทีนี้ลำดับถัดมาถ้าไม่ตายก็เป็นอีกหนึ่ง burst เหมือนกันสำคัญแล้วก็ skill E นะครับเป็น damage หลักของตัวละครตัวนี้เลย เพื่อนๆจะอัพ skill E กับท่าไม้ตายแบบควบคู่มาเลยก็ได้ครับ ต่อมาเป็น Intro Skill นะครับ ส่วนโจมตีปกติไม่ได้อัพนะ เพราะว่าเวลาเราอยู่ในโหมดมังกรอ่ะ มันคิดเป็น damage จาก skill E นะครับ หลักๆตัวละครตัวนี้คือ skill E คือจุดเด่นมากที่สุดเลย ทีนี้เรื่องการเลือกใช้ Echo ครับ แน่นอนเราเล่นเป็นเซตแสง แล้วก็ใช้เป็นมังกรที่เป็นบอสใหม่ที่มาล่าสุดครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ดาบประจำตัวเป็น cri rate หรือใช้ดาบอะไรก็ตามที่เป็น cri rate นะฮะ ให้เราใช้มังกรเป็น cri damage เอาง่ายก็คือให้เรานั้นมี cri rate อยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเพื่อความเสถียรของ damage ของเรา และการ burst ถ้าไม่ตายการพ่นลำแสงนะครับ damage มันจะได้แบบเอ่อใช้คำว่าอะไรแบบโดยเฉลี่ยมันจะดีกว่าแบบบางทีถ้าเราเล่น cri rate น้อยๆไง ก็คือเอาง่ายว่าถ้าเรา cri rate น้อยก็ใส่มังกร cri rate ถ้าเกิดเรา cri rate เจ็ดสิบ แล้วก็ใส่มังกร cri dam นะครับ แล้วคอร์สสามให้เพื่อนๆนั้นใช้เป็นโบนัสแสง ทีนี้อีกช่องช่องหนึ่งจริงๆสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น เอ ที เค หรือจะเป็นโบนัสแสงก็ได้ ตัวละครตัวนี้โบนัสธาตุโบนัสแสงมันเยอะมากๆแล้ว ผมได้ลอง test แล้วว่าจริงๆอ่ะมันแทบไม่ต่างกันเลย ถ้าเกิดใส่เป็นแสงหรือเป็น เอ ที เค นะครับ ให้ดูว่าออฟลองอะไรที่มันติด cri หรือออฟลองอะไรที่มันสวยมากกว่ากันอ่ะนะครับคอร์สหนึ่งก็คือใช้เป็น เอ ที เค เอ ที เค อ่ะโอเค คือจะเป็นแบบแสงหนึ่งแล้วก็ เอ ที เค หนึ่งก็ได้ โดยภาพรวมแล้วคือ balance ออกมาให้ได้ cri rate cri damage ส่วนฟื้นฟูพลังงานอย่างที่บอกไปว่ามันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยว่าทำไหวหรือเปล่า ถ้าเกิดทำไม่ไหวก็ไม่เป็นไรอืมเพราะว่าผม ลอง test ดูละต่อให้สอง rotation กดถ้าไม่ตายทีนึงอ่ะมันก็ปิดมอนได้เร็วได้ไวอยู่ดีครับ ทีนี้เรื่องอาวุธนะครับ แน่นอนแรงสุดคือประจำตัว ประจำตัวแรงโดดมาก เพราะว่าแรงกว่าอาวุธ ห้า ดาวชิ้นอื่นๆราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และแรงกว่าอาวุธ สี่ ดาวราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็ถ้ามีงบลุยเปิดประจำตัวได้เลย แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรใช้ดาบตามภาพนี้ได้ คุณมีดาบไหนก็เลือกใช้ตามภาพภาพนี้เลย ต่อมามาดูกลุ่มดาวกันบ้างครับ ตัวละครตัวนี้ดาวศูนย์พอแล้วเก่งมากๆแล้ว burst สองแสน สองแสนตั้งแต่ดาวศูนย์แล้วครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากไปต่อดาวหนึ่งเอาแบบเข้าใจง่ายเลยนะ ก็คือมังกรพ่นแสงแรงขึ้น damage ราวๆอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วทีนี้ถัดมาดาวสอง ดาวสองอ่ะมันทำให้เราเล่นง่ายใน Open World เพราะว่าถ้าเกิดมอนตาย หรือว่าถ้าเกิดไม่มีมอนอยู่ตรงนั้น มันจะเพิ่ม stack มาให้กับเราเลย ถ้าเอาให้เห็นภาพก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเดิน map อยู่อะฆ่ามอน wave หนึ่งกลุ่มหนึ่งตายแล้ว เราเดินไปอีก wave หนึ่งมันก็จะรีรีมาเรื่อยๆครับ มันก็เลยจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเดิน world แต่ว่าถ้าเกิดเปิดมาเล่นจริงๆอ่ะดาวสองอ่ะในการไต่หออะไรเงี้ยมันใช้ได้แค่ rotation แรกนะ ก็อาจจะยังไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นถ้ามองในเรื่องของการไต่หอนะครับ แต่การเดิน world คือคุ้มค่า แต่จริงๆแล้วดาวสองอ่ะมันเป็นทางผ่านไปหาดาวสามครับ ดาวสามทำให้ตัวของ jinhsi อ่ะมีค่า เอ ที เค เพิ่มขึ้นราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย จึงทำให้ damage โดยภาพรวมอ่ะมันเล่นด้วยการ combo กับดาวสองแล้วก็ดาวหนึ่งอ่ะมันแรงมากๆ จุด peak คือดาวสามนะ แล้วทีเนี้ยตัวละครตัวเนี้ยก็จะไป peak อีกทีนึงตอนดาวหกเลยครับ ดาวหกสามารถ burst ได้ damage แบบเป็นล้านเลยอะแต่ว่าขึ้นอยู่กับ stat ของแต่ละคนด้วยนะ จากที่ผมได้ลอง test ดาวหกมาก็คือตอนนี้ยัง burst ได้ แปดแสนอยู่เพราะว่า stat อะมันยังไม่สวย ถ้าเกิด stat สวย up skill ได้มากกว่านี้ burst ถึงล้านได้เลยครับ ใครที่อวยชื่นชอบลุยได้ มาดูเพื่อนๆในทีมกันว่าต้องบิ้วอย่างไรเอามาเล่นกับ jinhsi ครับ ตัวละครที่ผมแนะนำมากที่สุดคือยินหลิน เพราะว่ายินหลินนั้นเล่นง่ายด้วย แล้วก็ damage แรงด้วยนะครับ อ่าอันนี้คือยินหลินดาวศูนย์เลย โอเค ถ้าคุณอยากให้ยินหลินท่าไม้ตายวนตลอดแบบที่ผมเล่นให้ดู ฟื้นฟูพลังงานจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เวลาวน combo กลับมามันจะ burst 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 ช่วย damage กันได้ดีมากๆ แล้วก็ถ้ามีอาวุธประจำตัวใช้อาวุธประจำตัวนะครับ อันนี้เป็นดาวศูนย์เลยอ่ะแล้วก็ใส่เป็นเซตมูลิตเพื่อเอามา buff เลือกใช้เป็นนกครับ เพราะว่านกเราสามารถเอามา buff jinhsi ได้ ที่คุณเห็น jinhsi ยิงแบบ สองแสนหนึ่ง สองแสน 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 มันก็เกิดจากการ buff เซตเซตเนี้ยแหละนะครับผม ก็ใส่เป็น cri แล้วก็โบนัสสายฟ้าโบนัสสายฟ้าแล้วก็ เอ ที เค เอ ที เค ครับผม อ่ะนี่คือตัวละครตัวแรกยินหลินทีนี้ถัดมาเวดีน่าจังนะครับ ผมจะเน้นไปที่ฟื้นฟูพลังงานได้เยอะเลย เพราะว่ายิ่งถ้าไม่ตายเต็มวัย มันก็ทำให้หลอด intro outro ของเวดีน่านั้นมันเต็มได้ไวขึ้นด้วยครับ อาวุธก็หาพวกฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ที่มันช่วยเพิ่มค่า consto เนาะทำให้มันวน combo ได้ง่ายขึ้นนะครับ เต่าใส่เป็นโบนัส heal แล้วก็คอร์สสามผมใช้เป็นฟื้นฟูพลังงานทั้งสองช่องเลย แล้วก็คอร์สหนึ่งใช้เป็น เอ ที เค เอ ที เค ครับเวดีน่าจะ heal ตามค่า เอ ที เค เนาะแต่ว่าการฟื้นฟูพลังงานนั้นก็สำคัญสำหรับตัวละครตัวนี้ ถัดมาลุงหยวนวูอันนี้เป็น choice สำหรับคนที่ไม่มียินหลิน เพราะว่าผมแนะนำยินหลิน number one แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็ต้องใช้เป็นพี่แกแหละดาวศูนย์เล่นได้เลยนะครับ หรือ skill ไม่ต้องอัพเลยก็ได้ ตัวละครตัวนี้อืมที่ผมลอง test มา อันนี้ยังปั้นไม่สุดนะ คือเน้นฟื้นฟูพลังงานก็ได้ เพื่อที่จะเอามาวนท่าไม้ตายเพื่อไปเติม intro outro ของตัวเองให้มันไวขึ้นครับ แล้วก็ผมใช้เป็นเซต Moonlit เหมือนกัน เพราะ Moonlit มันเป็นเซต buff ที่ดีมาก ใช้เป็นนกเอ่อ def ได้นะ แล้วก็ใส่เป็นฟื้นฟู สอง ช่องครับ แล้วก็เน้น def เน้น def ได้เลย ตัวละครตัวนี้จะเน้นค่า def เป็นหลัก พี่แว่นผมแดงที่ผมเล่นให้เพื่อนๆดูคือเลเวลยี่สิบห้านะเว้ย <laughs> ที่ไปลงหอชั้นแบบลึกๆอ่ะ พี่แว่นครับสำคัญครับต้องดาวสี่ เพราะว่าผมลองเล่นดาวศูนย์ให้ดูแล้วมันมันมันไม่ได้ smooth เท่ากับดาวสี่นะ ดาวสี่ทำให้ ulti อยู่นานขึ้น เจ็ด วินะครับ ดาวสี่สำคัญมาก แล้วก็ดาวหกเพิ่ม เอ ที เค ให้กับทั้งทีม ถ้ามีพี่แว่นดาวหกเลือกใช้พี่แว่น โอเคปะพี่แว่นจะเป็นเคสรองจากยินหลินนะครับ ถ้ามีดาวหกนะ แล้วก็เล่นเป็นเซต Moonlit เหมือนกันเลย ผมใส่เป็น cri แล้วก็ใส่เป็นฟื้นฟูฟื้นฟู แล้วก็ใส่เป็น เอ ที เค เอ ที เค ครับผม หลักๆ คือเน้น buff ตัวของพี่แว่นน่ะ มันสามารถที่จะวน intro outro ได้ไว มันเลยตอบโจทย์การเล่น combo Quick Swap กับ jinhsi นั่นเอง เพิ่มเติมให้นิดหน่อยสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาว่า jinhsi เล่นกับซันหัวได้ไหมคำตอบคือเล่นได้ แต่คุณต้องมีหยวนหวูอยู่ในทีม หรือต้องมียินหลิน หรือต้องมีพี่แว่นอยู่ในทีมด้วย เพื่อทำให้มีตัวเก็บ stack นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแนะนำใครมากที่สุดจะเป็นหยวนหวู ถ้าหยวนหวูมายืนคู่กับซันหัว โอ้โห อันนี้มันจะเป็นทีมระเบิดเกราะ เพื่อนๆลองสังเกตดูว่าเกราะมอนเกรดขาวของมอนครับ มันจะหายไวมาก มอนมันจะติดน็อกติดน็อกติดน็อกอยู่ตลอดเลยสำหรับมอนที่มันน่ารำคาญมอนที่มันจู๊เก่งๆ combo ทีมนี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่โหดมากๆ แต่เราต้องถอดเวอร์ดิน่าออกนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มี heal นะครับ คนที่แบบเล่นเก่งสลับตัวหลบเก่งแล้ว อ่ะก็เอา combo นี้ไปเล่นได้ครับ มันคือ combo เบรกเกราะนะ แล้วเถาฉีเบิ่มๆล่ะ สามารถเล่นกับ jinhsi ได้ไหม ถ้ามองในเชิงแบบคุณอยากทำตัวเลข damage สูงๆ อ่ะเช่น คุณอยากจะให้ jinhsi ดาวศูนย์ burst ได้ สามแสนอย่างเงี้ย อ่ะถ้าในเคสเนี้ยคุณสามารถที่จะทำเป็นแบบ damage per skill shot หรือเป็น damage cap อะ cap ตัวเลขเยอะๆ เอาเถาฉีมา buff skill E ให้มังกรพ่นแรงขึ้นได้ อ่ะ อันเนี้ยมันได้ แต่ว่าถ้านับในการเล่นจริงๆนะ ผมไปเชียร์เป็นยินหลิน หยวนหวู แล้วก็ตัวอย่างพี่แว่นผมแดงมากกว่าครับ การเล่นเถาฉีเราจะได้ damage showcase สูงๆครับ เพราะว่ามันคือการ buff ไง เวอร์ดิน่าก็ไป buff jinhsi ให้แรงขึ้น เถาฉีก็ไป buff ตัวอย่าง jinhsi ให้แรงขึ้น เนี้ยเราสามารถที่จะเอานกมา buff นะครับ แล้วก็เอาเอาโทเนี่ยมา buff ได้ พอเรา buff แล้ว damage เราก็จะเบิ่มๆเลย ถ้าเกิดเป็นดาวศูนย์นะเพื่อนๆสามารถที่จะ burst ได้ราวๆสามแสนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นดาวหกก็สามารถที่จะ burst ราวๆล้านหนึ่งได้เลย อันนี้อย่างที่ผมเนี่ย test ดาวหกอะของยังไม่ full นะ ก็ burst ได้ แปดแสนแล้ว ถ้าเกิดของ full คือ burst ขึ้นล้านได้ครับ ในเคสเถาฉีก็เลยเป็นเคสแยกออกมาจากตัวละครอื่นๆ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความหวือหวา หรืออยากจะ cap damage ไปโชว์เพื่อนๆ ไปขิงเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยถ้าในเคสนี้ก็เอาเถาฉีมา buff ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นจริงๆจังๆ หรือทำ combo ที่แบบเก็บ stack ให้กับ jinhsi ได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะแนะนำสามหน่อที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้มากกว่าเนาะอ่ะอันนี้ก็ลอง test ใน หอคอยชั้นแบบล่างสุดนะครับ ก็ burst ได้ เจ็ดแสน ก็แรงมากๆเหมือนกัน และนี่คือภาพรวมของตัวละครตัวนี้ครับ คือผมเชียร์ให้เปิดมากๆ เพราะถ้าเทียบว่าเป็น scale damage ที่แบบสูงอ่ะในตอนนี้ก็คือตัว jinhsi อ่ะแล้วอย่าลืมนะ jinhsi ใส่ยินหลินเข้ามาเล่นได้อีกนะครับ มันเลยมี damage ที่แรงจากตัวเอง แล้วมันมี damage ที่แรงจากเพื่อนๆที่มา sup ด้วยครับ ความคุ้มค่าของตัวละครตัวนี้แค่ดาวศูนย์อาวุธสี่ดาวก็ burst ขึ้นหลักแสนได้แล้ว แล้วมันทำให้คุณผ่านคอนเทนต์ end game หรือคอนเทนต์ที่มันแข่งกับเวลาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย รวมถึงตัวละครเล่นโคตรง่ายเลย E สองครั้งตีปกติสี่ที แล้วก็กดท่าไม้ตายกด E สลับออกแค่เนี้ย แค่นี้เองก็เชียร์นะครับ เก่งแบบเก่งมากๆ ระดับ top tier damage ในเกมเลยนะตอนนี้เลย และสุดท้ายนี้ขอฝากร้านเติมเกม PowerPay ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยครับ ใครที่กำลังหาช่องทางเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกมากกว่าเติมเอง แนะนำเลยคิดจะเปย์คิดถึง PowerPay ครับผม ลิงก์ของ PowerPay อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน PowerPay นั้นเปิดมาเนิ่นนานแล้ว แล้วก็เครดิตดีครับ ที่สำคัญคือจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund อะไรไม่มีครับผม คิดจะเปย์อย่าลืมนะครับ คิดถึง PowerPay วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย